อุดรธานี อำเภอประจักษ์ศิลปาคม ฝนตกค่ะ ชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำเย็นสบายนะคะพี่น้อง ฝนตกค่ะ ฝนตกค่ะ อำเภอประจักษ์ฝนตกนะคะ เย็นสบายเลยค่ะ บรรยากาศให้พี่ๆ ดูนะคะ ฝนตกค่ะ อำเภอประจักษ์ศิลปาคมค่ะ ฝนตกค่ะ เย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ น้ำหยดติ้งติ้งเลย วันนี้ฝนตกค่ะ ฝนมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศมาให้พี่ๆ ดูนะคะ บรรยากาศฝนตก โอ้ย ต้นไม้ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ เย็นสบายเลย วันนี้ ต้นไม้ได้รับน้ำฝนแล้วคงจะสดชื่นเลยนะคะ นี่ค่ะ สดชื่นเลย ฝนตกค่ะ บรรยากาศมาให้พี่ๆ ดูนะคะ นี่ค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตก ฝนตกมาให้พี่ๆ ดูค่ะ อำเภอประจักษ์ศิลปาคมฝนตกค่ะ ชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลย ถนนหนทางเปียกหมดยอดเลยค่ะ เปียกหมดเลยค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณสนับสนุนคลิปค่ะ